สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับมิวนะคะ มิวพาทุกท่านค่ะ มาชมคอนโดมิเนียมในพื้นที่ทำเลศักยภาพ ที่สามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ กับคอนโดมิเนียมที่มีชื่อโครงการว่า UD Light Residence Riverfront พระราม 3 ค่ะ โครงการนี้ติดอยู่กับถนนพระราม 3 เลยนะคะ สามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ ทั้งเข้าออกนอกเมือง แล้วก็ยังสามารถเดินทางไปยังทางด่วนต่างๆ และก็สะพานข้ามแม่น้ำใกล้ๆได้หลายแห่งเลยค่ะ โครงการนี้ภายในโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านซักรีด มินิมาร์ทนะคะ มีโถงกลางขนาดใหญ่ไว้รับแขกค่ะ เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด มีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในโครงการก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางเป็นสวนสีเขียวค่ะ และพื้นที่ที่ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ให้ลูกบ้านได้พักผ่อนกันตามอัธยาศัยด้วย แล้วก็ยังมีฟิตเนสและสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งลูกบ้านสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการออกกำลังกายได้อีกด้วยค่ะ รอบๆ โครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าค่ะ อย่าง Tesco Lotus Home Pro Central พระราม 3 Terminal 21 พระราม 3 ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญทางศาสนานะคะ แล้วก็โรงเรียนต่างๆ อีกด้วยค่ะ และห้องนี้มีความพิเศษคือภายในห้องนะคะ มีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ครบครันแล้วค่ะ กระเป๋าเสื้อผ้าใบเดียวก็สามารถเข้าอยู่ได้แล้วนะคะ อยากให้ทุกท่านตามนี้ไปชมกันแล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องที่มิวพามาชมแล้วนะคะ ห้องนี้เลขที่ 772/276 ค่ะ อยู่ที่อาคาร A ชั้น 12A นะคะ เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมในตัวห้องกันเลยดีกว่าค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 33.07 ตารางเมตรค่ะ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ เปิดประตูเข้ามาค่ะ เราก็จะพบกับตู้เก็บของนะคะ แล้วก็ตู้เก็บรองเท้าค่ะ อยู่บริเวณมุมด้านขวามือ ส่วนด้านซ้ายมือค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งภายในมีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ มีการแยกโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็มีการทำห้องอาบน้ำไว้ สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้นะคะ มีการ built-in ไว้เรียบร้อยครบถ้วนเลยค่ะ ทั้งการติดผนังวอลเปเปอร์แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ขาดเพียงแค่เครื่องใช้ไฟฟ้าบางส่วนนะคะ ก็สามารถเข้าอยู่ได้แล้วค่ะ เดินลึกเข้ามาในตัวห้องนะคะ เราก็จะเจอกับตู้สำหรับเก็บของค่ะ แล้วก็ชั้นวางทีวีนะคะ ซึ่งท่านสามารถวางเครื่องเสียงและก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้ค่ะอีกมุมหนึ่งของห้องนะคะ ก็จะมีการจัดวางโต๊ะสำหรับรับประทานอาหาร 2 ที่นั่งค่ะ และก็มีการวางโซฟาขนาดใหญ่พร้อมกับโต๊ะกลาง เป็นมุมที่สามารถใช้พักผ่อนได้เวลาเลิกงานค่ะ ถัดจากห้องนั่งเล่นค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ มีการใช้ประตูบานสไลด์ขนาดใหญ่ค่ะ กั้นพื้นที่ให้เป็นสัดส่วน ภายในห้องนอนค่ะ มีการ built-in ไว้ครบแล้วนะคะ ทั้งฐานเตียงและเตียงขนาดใหญ่พร้อมกับชุดเครื่องนอนค่ะ อีกมุมนึงค่ะ มีการ built-in เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการแต่งหน้าได้ และบริเวณปลายเตียงนะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ ที่สามารถใช้จัดเก็บเสื้อผ้าได้ค่ะ จากห้องนอนเดินลึกเข้ามาก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวนี้นะคะจะอยู่ติดกับระเบียงเลยค่ะ ห้องครัวนี้นะคะมีพื้นที่ที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ มีการ built-in ส่วน top ค่ะ ตู้สำหรับจัดเก็บของ มีซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ให้ท่านสามารถวางเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้ และอย่างที่มิวบอกค่ะว่าครัวนี้อยู่ติดกับระเบียงนะคะทำให้สามารถเปิดระบายอากาศเวลาทำอาหารได้ค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ มีการทำพื้นที่ระเบียงค่ะ แบบ Sunken Balcony นะคะ มีความพิเศษก็คือเป็นระเบียงที่ไล่ระดับค่ะ และก็มีพื้นที่ที่ท่านสามารถนั่งพักผ่อนได้นะคะ ระเบียงนี้มีความกว้างมากๆเลยค่ะ สามารถตากผ้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และห้องนี้ค่ะอยู่ที่ชั้น 12A ทำให้สามารถชมวิวสวยๆค่ะ ของโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาและสะพานพระราม 9 ได้ค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโด ยูดีไลท์ เรสซิเดนซ์ ริเวอร์ฟร้อน พระราม 3 เริ่มต้นบริเวณหน้าโฮมโปรพระราม 3 ขับตรงไป 3.8 กิโลเมตร แล้วกลับรถใต้สะพาน จากนั้นขับต่อไปบนถนนพระราม 3 อีก 1.9 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
คอนโดมิเนียมห้องนี้น่าอยู่ใช่ไหมคะ เพียงแค่มีกระเป๋าเสื้อผ้านะคะ ก็พร้อมเข้าอยู่แล้วค่ะ สามารถเดินทางได้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายรายล้อมรอบโครงการอีกด้วยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูสถานที่จริงค่ะ สามารถติดต่อกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมให้บริการที่สำคัญนะคะ ยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้แล้วเราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการที่อยู่ในทำเลศักยภาพค่ะ ส่วน EP หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ